สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พบกับสาวสกลคนวานรคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมก็คือเป็นบ่าหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งแนวกินอาหารแซ่บๆให้พี่น้องลุ้นกันว่า พี่น้องสิอยากนำสาวสกลบ่ไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ พี่น้องนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆกินกับตำบักหุ่งกินกับแจ่วปลาแดกเด้อค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่ง
ปลาร้านัวๆจั่วๆแล้วไปเอาข้าวปุ้นมาลูกคุณ
ตำบักหุ่งเช้านะจ้า มีหยังกะใส่ใส่ลงไป อุ้ยน้ำลายแตกว่ะ
อะไรคือ
เออจวดจวดๆเขาเอิ้นว่าตำบักหุ่งยามเกี่ยวข้าว <laughs> ตำแซ่บได้กะแซ่บเบิดแม่นบ่เบะ
แม่นแล้ว ไม่ไปเอาข้าวปุ้นมาคุณสองอันน่ะ พูดภาษากลาง
บ่ละเนาะ
เออขนมเส้นเอาขนมเส้นมาฮะ
แซ่บบ่แซ่บบ่เอาเอา
โอ้ยเรือน่ะแต่ละโอ๊ยไปแล้ว
เพื่อความสะดวกรวดเร็วตัดภาพมาเฮามีน้ำตำบักหุ่งแบบสำเร็จ ปั๊บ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 
ไปบอกเออไป
โจ๊กข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียว จำเบ๊ะจำเบ๊ะ
แซ่บเลยค่ะอาปิดคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ